ซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ อายะห์ที่ 47 อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่า
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
ความว่าโอ้วงวานของอิสราเอลเอ๋ยพวกเจ้าจงลำลึกถึงความเมตตาของข้าซึ่งข้าได้เมตตาต่อพวกเจ้าและแท้จริงข้าได้ทำให้พวกเจ้าเลอเลิศกว่าประชาชาติทั้งหลายคำอธิบายของอายะนี้พระองค์อัลลอฮ์ทรงเรียกวงวานของอิสราเอลซึ่งหมายถึงวงวานของนบียะกูบอะลัยฮิสสลามได้แก่ชาวคัมภีร์ที่ประกอบด้วยกลุ่มชนชาวยะฮูดและนาซอรอได้อธิบายประเด็นนี้ไว้แล้วในอายะที่ 40 ในอายะนี้มุ่งเน้นถึงวงวานของอิสราเอลที่เป็นกลุ่มชนชาวยะฮูดซึ่งพระองค์อัลลอฮ์ทรงใช้ให้พวกเขาลำลึกถึงความเมตตาที่พระองค์เคยมอบให้แก่บรรพบุรุษของพวกเขาด้วยการยกย่องพวกเขาเหนือประชาชาติอื่นในยุคนั้นด้วยการประทานคัมภีร์อัตเตารอตและทรงแต่งตั้งศาสนทูตมูซาในหมู่พวกเขาในขณะที่ประชาชาติอื่นในยุคนั้นไม่ได้รับความเมตตาเช่นนี้คำว่าและแท้จริงข้าได้ทำให้พวกเจ้าเลอเลิศกว่าประชาชาติทั้งหลายหมายถึงให้พวกเขาได้มีความเลอเลิศเหนือประชาชาติอื่นในยุคนั้นดังที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงกล่าวว่า
ولقد اخترناهم على علم على العالمين.
ความว่าและแน่นอนเราได้เลือกพวกเขาด้วยความรอบรู้ให้เหนือประชาชาติอื่นในยุคนั้นซูเราะห์อัดดุคอนอายะที่ 32 และพระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวถึงถ้อยคำของท่านนบีมูซาว่า
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
ความว่าและจงทบทวนขณะที่มูซาได้กล่าวแก่กลุ่มชนของเขาว่าโอ้กลุ่มชนของฉันพวกเจ้าจงรำลึกถึงความเมตตาของอัลลอฮ์ที่มีต่อพวกเจ้าโดยพระองค์ได้ให้มีบรรดานบีในหมู่พวกเจ้าและได้ทรงให้พวกเจ้าเป็นกษัตริย์และทรงประทานให้แก่พวกเจ้าด้วยสิ่งที่ไม่เคยให้แก่คนใดในประชาชาติอื่นมาก่อนซูเราะห์อัลมาอิดะห์อายะที่ 20 แต่หากจะกล่าวถึงประชาชาติทั้งหมดทุกยุคก็ต้องยืนยันว่าประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประเสริฐกว่าประชาชาติยุคอื่นๆดังที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงกล่าวว่า
كنتم خير أمة أخرجت للناس بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
ความว่าพวกเจ้าเป็นประชาชาติที่ดี ซึ่งถูกอุบัติขึ้นสำหรับมนุษยชาติ พวกเจ้ากำชับใช้กันในเรื่องที่ดีงาม และพวกเจ้าห้ามปรามกันในเรื่องที่ผิด และพวกเจ้าศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ซูเราะห์อาละอิมรอน อายะที่ 110 ชาวคัมภีร์นั้นเป็นประชาชาติที่เลอเลิศกว่าประชาชาติอื่นในอดีต ดังที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวไว้ แต่พอมาถึงปัจจุบัน ความเลอเลิศของพวกเขาได้สูญหายไปจากการที่พวกเขาไม่รักษามั่นและยืนหยัดในศาสนาที่ถูกต้อง แต่กลับถือศาสนาตามอารมณ์ของตนเอง จนกระทั่งพระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงเอาพฤติกรรมของพวกเขามาประจานไว้ในอัลกุรอานมากมาย ดังเช่นพระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า
ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
ความว่าและหากชาวคัมภีร์ได้ศรัทธา ก็จะเป็นความดีแก่พวกเขา ส่วนหนึ่งจากพวกเขานั้นเป็นผู้ที่ศรัทธา แต่ส่วนมากของพวกเขาเป็นคนชั่ว ซูเราะห์อาละอิมรอน อายะที่ 110